เท่านี้ก็มีบุญโดยดัง อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ก็ให้ลูกมาส่งแม่งทาง
ออกจากศาลาแล้วนะครับ เชิญญาติธรรมญาติพี่น้องพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ของเรานะครับ สำหรับหางแถวถอยๆ เข้ามาเด้อ หางแถวถอยๆ เข้ามา
เป็นบางกล้องเลย ก็จะบังกล้องนะ
เสียงเอาไปมา ขอเหรียญก่อน
เจ้านั่งลงก่อนใส่
ลง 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 อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ เออ
ท่านไหน พ่อโตเป็นประกาศ ท่านพระครูพิพัฒนสารประธาน ท่านของหลวงปู่เฮาเด้อ โอ้ญาติโยม พี่น้องทั้งพังโคน มาว่าหลวงปู่เฮากับมาว่าท่านดีใจกันยังไง นะครับ แล้วก็ตามด้วยท่านเจ้าคุณพระญาณสิทธาจารย์นะครับ เจ้าว่าตามด้วยพระเถรานุเถระ จากวัดต่างๆภายในวัดภูคอกม้าก็มานะครับ วัดโอ้หลายวัดนะครับ อาจารย์ออสเป็นกุศลนะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อากาศ แดดก็บ่ออก ฝนก็บ่ตก เป็นเพราะเย็นๆชุ่มๆเย็นๆเนาะ โอ้ด้วยบารมีของหลวงมื้อนี้ล่ะครึ้มโยสั่น นี่บารมีของหลวงปู่เฮา นะครับบุญญาบารมีเพิ่นเฮาก็ได้เพิ่งผ้าบุญญาบารมีเพิ่นนี่ละให้เพิ่นปกปักรักษา ให้พวกเฮาอยู่ดีมีแห้ง โอ้ว่ามันสิเลี้ยว ซ้ายเอา บูรณาการ นะครับบูรณาการนะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะครับ พุทธศาสนิกชนญาติธรรม ของเราที่มาร่วมในวันนี้ก็ มีความตั้งอกตั้งใจที่จะมาร่วมทำบุญนะครับโดนๆจึงได้พบได้พ้อกัน มาร่วมบุญร่วมกุศล นี่แหละครับ จากเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่ามันก็กลายเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับบุญท่านเอาเชิญนี่แม่เชิญ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นั่งได้บอก ให้มีศาสตร์ปูอยู่ ครับ มา เอาเลยครับ อันนี้ต้นผาป้าของ พี่น้องบ้านดอนแดงนั่นเองละ แค่เมตตา คุณครูเขียนแบบนั้นแหละ เขียนซื้อเล่าหละบริจาค เอาท่านอาจารย์สวัสดิ์จูมาพร้อมญาตินะครับพี่น้องมาร่วม ทำบุญนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับหลังจากใส่บาตรแล้วเด้อพี่น้องเด้อญาติธรรม ครับ พี่นาง ครับ ญาติธรรมศิษยานุศิษย์ของ หลวงปู่ของเฮาเด้อมีความประสงค์มีจิตศรัทธาที่สิร่วมบริจาคนะครับ ขอกราบเรียนเชิญที่กองอำนวยการนะครับคณะกรรมการหมู่บ้าน ของไทเฮาคณะกรรมการวัด เพิ่นกะ พร้อมที่สิให้ บริการกับพี่กับน้องของไทเฮาครับขอกราบเรียนเชิญอัน ผู้ใดสิขึ้นมาถึงกองแม่การให้ขึ้นทางบันไดในเด้อผมย่านมื่นนั่นมันอาหารเด้อที่สิเอามาถวายพระคุณเจ้าพี่น้องก็เอามาร่วมครับ ทางแม่ครัว ธนาสาธุเด้อพอเด้อ เอาครับ ท่านที่จะขึ้นมาร่วมบริจาค ท่านที่สะดวกในการนั่งนะครับอาจจะเข้าไปกราบหลวงปู่ในตอนนี้นะครับ ท่านที่ใส่บาตรแล้วยังไม่กราบหลวงปู่ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้พอมีเวลา ได้ไปกราบหลวงปู่อย่างใกล้ชิดนะครับ กราบเรียนเชิญท่านไปกราบหลวงปู่อย่างใกล้ชิดเลยนะครับในตอนนี้ภายในศาลาได้เลยนะครับ มองไหนเอามองหันครับเป็นบุญคือการ ครับพี่น้องเข้า ครอบครัวสามัคคีท่านไหนเนี่ย
สวิง
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมยังพันเต
ว่าจะมาเพิ่ม เพิ่นจะนับเองเนาะเพิ่นนับรวมกันยอดเลย เพราะว่าคนมา เฮ็ดบุญนำหลาย บ่รู้ว่าวันนี้
ขอโอกาสครับผม ในขั้นตอนกล่าวคำถวาย ผ้าป่า ต่างๆเสร็จแล้ว ลำดับต่อไป จะได้ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อนุโมทนาให้พร เป็นภาษาบาลีสืบต่อไป กราบอาราธนานิมนต์ครับผม
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
ถวายผ้าป่าเพื่อสมทบ เป็น ปัจจัยสี่ มีมูลค่า 233,579 บาท อนุโมทนาสาธุ สาธุ
หันทะ มะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมะเส
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เถเร
ปะมาเทนะ ยาวารัตเยระกะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะตุโน ภันเต เถเร ปะมาเทนะ Dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. There pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
ใครมีเครื่องสักการะไหม ครูบานิมนต์เลย นิมนต์ ญาติโยมไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีก็บอก หลวงปู่จะให้พร
เมตตาต่อกัน สงสารกัน ในขณะที่เฮาเกี่ยวข้องในพระศาสนา เลยก็บ่อยให้เฮา สาธุ
สาธุ
ที่เราไว้คือกันทุกฝ่าย Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano,
evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
vācākammaṃ labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle
sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto Pamuñcati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalāni supadakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te
Ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrasombhī gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai se, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇayakkhe, jaya jaya rakkhase buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā indagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā devagaṇā mahesino.
Jayopi buddhassa sirīmato, buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ, mārassa ca pāpimato parājayo, ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā, jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke